สวัสดีครับ เรื่องแรกก่อนเรื่องแจกเงิน คือผมเชื่อว่าเงินซึ่งเก็บจากภาษีประชาชนเนี่ย ส่วนใหญ่เอาไปใช้ในการเลี้ยงดูหน่วยงานรัฐให้อยู่ต่อไปโดยที่ไม่มีความจำเป็น หน่วยงานรัฐซึ่งไม่มี productivity เนี่ยแล้วก็ไม่มีความจำเป็นในระบบเศรษฐกิจ แล้วก็ไม่มีความจำเป็น ในระบอบประชาธิปไตยเลยเนี่ยมีนะฮะหลายหน่วยหลายหน่วยงาน ควรที่จะถูกกิโยตีนถูกกำจัดออกไป มันมี parasitic nature ของ bureaucratic polity ซึ่งพอก่อตั้งแล้วก็เติบโตขึ้นมาเนี่ยอยู่ไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ กินภาษีประชาชน แล้วก็ไม่ได้สร้างสรรค์อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมเลย ผมไม่ได้แคร์ว่ามันเป็นการสร้างสรรค์ผลประโยชน์ต่อผู้ซึ่งให้เงินนะฮะที่จ่ายภาษีไม่ใช่นะฮะ ผมกลับมองว่าถ้าเกิดเอาเงินจากผมไป ที่ผมได้มาจากการทำงานเนี่ยแล้วคุณเอาไปให้คนซึ่งยากไร้กว่าผมเนี่ย ผมไม่มีปัญหา คุณเอาไปลงทุนในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ สาธารณสุขที่มีคุณภาพ รวมไปถึงการไปสร้าง ถนนหนทางและระบบไฟฟ้าซึ่งเป็นเรื่องเป็นราว รวมไปถึงการ การมอบให้กับเกษตรกร ซึ่งบางทีเขาขายข้าวได้ในราคาซึ่งต่ำอะไรเงี้ย อุดหนุนในเชิงการประกันราคาอะไรเงี้ย หลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นการใช้เงินภาษีประชาชนอย่างมีประโยชน์ เสร็จแล้วมันก็มีการใช้เงินภาษีประชาชนกับโครงการซึ่งไม่จำเป็นต้องทำในเรื่องที่เอกชนเนี่ยมีเงินทำแล้วก็อยากทำเสร็จแล้วรัฐดันไปทำแทน รัฐไม่ควรที่จะเอาเงินประชาชนไปทำอะไรแทนเอกชน ถ้าเอกชนต้องการลงทุนด้านนั้นอยู่แล้ว เสร็จแล้วมันก็ มีหน่วยงานซึ่งไม่มีความจำเป็นที่ต้องมีเลย อย่างเช่นศาลรัฐธรรมนูญ มันไม่ต้องมีก็ได้ใช่ไหมฮะอ่า เผลอๆประชาธิปไตยเนี่ยสูงส่งกว่านี้ ฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารบริหารประเทศได้โดยที่ไม่มีใครมายืนค้ำหัว ไม่มีหลายองค์กรนะฮะซึ่งต้องยุบนะฮะ แล้วแล้วจริงแล้วมันจะมีเงินเหลือเอาไปใช้ในการโปะ ในโครงการดีๆที่อยู่ภายใต้ระบบประกันสุขภาพถ้วนหน้าของสปสชบัตรทองอย่างเงี้ย ถ้าเขามีงบเพิ่มเนี่ยเขาซื้อยาที่แพงกว่านี้ได้ ให้กับคนยากคนจนเพราะฉะนั้น ผมไม่ได้เกี่ยงกายในมุมของคนซึ่งจ่ายภาษี ผมเกี่ยงกายในมุมที่ว่ามันเอาเงินไปเลี้ยงดูหน่วยงานรัฐซึ่งไม่มีความจำเป็นที่ต้องมีแล้วก็โปะหลายโครงการซึ่งมันไม่ได้จำเป็น นี่คือสิ่งที่ผมมีปัญหาด้วย ผมจะพูดต่อในเรื่องนี้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องของการแจกเงินดิจิทัลแต่ผมเช็คเช็คคุณภาพเสียงและภาพนิดหนึ่ง โอเคทุกอย่างโยโอเคอยู่ recording อยู่ แต่ประเด็นที่ผมจะบอกในวันนี้ก็คือว่าการที่รัฐเนี่ย หาเสียงไว้แล้วก็จะเอาเงินมาแจกคืนประชาชนเนี่ย ผมไม่มีปัญหาตราบใดที่มันมีงบประมาณเหลือหรือตราบใดที่คุณไปคุณไปเฉือนจาก จากโครงการซึ่งไม่มีความจำเป็นยกยกตัวอย่างนะฮะเอาง่ายๆเลย เรือดำน้ำซึ่งประเทศไทยไม่ต้องมี สมมุติว่าเราสามารถทำให้จีนเนี่ย ยกเลิกข้อตกลงแล้วก็เราได้เงินคืน เอาเงินส่วนนั้นมาแจกเป็นเงินดิจิทัลเนี่ยผมจะไม่ว่าผมชอบมากเลย เอาเงินคืนมา ถ้าคุณยุบทิ้งศาลรัฐธรรมนูญ แล้วคุณเอาเงินเดือนของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดมาแจกประชาชนเต็มบ้านเต็มเมืองด้วยระบบดิจิทัลหรือแอปเป่าตังก็ได้ ผมจะปรบมือให้ คือมันมีหลายหน่วยงานจริงๆซึ่งไม่ต้องมีแล้วมันมีหลายโครงการเหลือเกินซึ่งมันไม่ต้องมี มันสิ้นเปลืองยกตัวอย่างยกยกเลิกเกณฑ์ทหาร นะเพราะว่าทหารเกณฑ์เนี่ยมันไม่จำเป็น คนเขาเดือดร้อนเขาโดนเกณฑ์สงครามก็ไม่ให้มีรบ ไปประจำการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ คุ้มค่าในการใช้ชีวิตไม่เท่ากับการใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกโดยที่เป็นพลเรือน สูญเสียโอกาสในการทำมาหากินสูญเสียโอกาสในการเรียนหนังสือ เสร็จแล้วสิ้นเปลืองงบประมาณภาษีประชาชนในการเลี้ยงดูทหารเกณฑ์ด้วย คุณเอาเงินก้อนนั้นมาแจกเป็นเงินดิจิทัลเนี่ยผมไม่มีปัญหาก็เลิกเกณฑ์ทหารแล้วเอาเงินมาแจกคืนผม หรือถ้าเก็บภาษีเยอะเกินไปก็คืนเงินมาบ้าง แต่ผมมีปัญหาว่าเวลาคุณจะแจกเงินเสร็จแล้วมันไม่มีงบเนี่ยนะฮะแล้วคุณพยายามเนรมิตงบขึ้นมา ด้วยการตั้งงบให้ได้เนี่ยคืออันเนี้ยผมมีปัญหา เพราะฉะนั้นผมไม่มีปัญหาในการเอาเงินมาให้ประชาชนเพราะมันคือเงินของประชาชน แต่คุณจะต้องไปเฉือนไอ้โครงการซึ่งมันไม่มีประโยชน์ก่อน ถ้าคุณยุบทิ้งศาลรัฐธรรมนูญ คุณลดเงินเดือนกกต.คุณเฉือนปปช.เหลือครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คุณเลิกเกณฑ์ทหารแล้วคุณงบทั้งหมดนั้นนะ มาแจกเป็นเงินดิจิทัลนะฮะผ่านแอปเป๋าตังหรือซุปเปอร์แอปสวรรค์วิมานอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ เอาเลยผมโอเคแต่ผมไม่โอเคกับการที่ ไม่มีงบเสร็จแล้วคุณไม่เฉือน แล้วพอคุณมาแจกคุณทิ้งหนี้ในระยะยาวไว้มากกว่าที่มี ผมมีปัญหาตรงนี้ งั้นจุดยืนผมเคลียร์นะฮะมันคือเงินประชาชนเอาเงินคืนมาโอเค มันไม่ใช่เป็นน้ำพริกละลายแม่น้ำแต่ว่า เฮ้ยคุณไปเฉือนไอ้ไอ้อะไรที่มันจำเป็นออกได้ไหมถ้าเฉือนยังไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาเงินมาแจกถ้า มันเหมือนกับ ผมผมจะต่อเติมบ้านหลังเนี้ย ตอนเนี้ยผมไม่มีรายได้เข้าเนี่ยผมแล้วมีคนมาเริ่มต่อเติมเนี่ยผมก็จะด่า ก็รายได้มันไม่มาแล้วคุณจะต่อเติมผมจะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย โอเค คราวนี้ในรายงานที่ผมจะอ่านให้ฟังเนี่ยมาจาก AMRO AMRO คืออะไร AMRO คือ ASEAN Plus three Macroeconomic Research Office วิเคราะห์นโยบาย Digital Wallet ในบล็อกนะฮะเขาบอกอย่างนี้ หัวข้อ Investing in Thailand's Future Beyond the Digital Wallet เศรษฐกิจไทยเผชิญกับความท้าทายเชิงโครงสร้างที่มารุมเร้า มีแนวโน้มที่จะเติบโตในระยะยาวลดลงอย่างต่อเนื่อง ตามหลังคู่แข่งในภูมิภาค เมื่อพิจารณาจากสภาพการนี้แล้ว สิ่งสำคัญคือต้องให้ความสำคัญกับการลงทุนที่ส่งเสริมการเติบโต ทั้งในทุนของมนุษย์ โครงสร้างพื้นฐานและอุตสาหกรรมเชิงยุทธศาสตร์ มากกว่าการแจกเงินสดในวงกว้างโดยตรงให้กับประชาชน เขาบอกว่าที่รัฐบาลวางแผนจะเปิดตัวโครงการ Digital Wallet ซึ่งเป็นโครงการริเริ่มมูลค่า ห้าแสนล้านบาท เป็นการแจกจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาท ให้กับประชาชน ห้าสิบ ล้านคน คาดว่าจะเริ่มแจกในประมาณไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ ควรมีความรอบคอบในการใช้การแจกเงินสดระยะสั้น เพื่อกระตุ้นการเติบโตที่ซบเซา เนื่องจากเป็นการบรรเทาอาการของการเจ็บป่วยโดยที่ไม่ได้แก้ไขสาเหตุที่แท้จริง เขาบอกว่าแม้การเติบโตที่ชะลอตัวของประเทศไทยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ส่วนหนึ่งเนื่องมาจากปัจจัยชั่วคราวที่อาจจะดำเนินนโยบายแบบผ่อนคลาย เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่ในภาวะชะลอตัวได้ Counter Cyclical Policy Measures ตัวเลขการเติบโตเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายที่น่ากังวลมากขึ้น นั่นก็คือการลดลงอย่างต่อเนื่องของแนวโน้มการเติบโตระยะยาว การคาดการณ์การเติบโตระยะยาวของประเทศไทยได้ลดลงในช่วงปลายปีที่ผ่านมา การคาดการณ์อัตราการเติบโตของประเทศไทยในอีก สิบ ปีข้างหน้า ที่เป็นเอกฉันท์อยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว และต่ำกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มประเทศอาเซียน ซึ่งชี้ให้เห็นว่าตัวเลขการเติบโตที่ต่ำกว่ามาตรฐานนี้ในปัจจุบันมีแนวโน้มที่จะได้รับการเน้นย้ำจากแรงกดดัน ด้านความท้าทายเชิงโครงสร้างระยะข้างหน้าที่มากขึ้น สินค้าจำนวนมากที่ไทยมีข้อได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบเช่นฮาร์ดดิสก์และรถยนต์ประเภทเครื่องยนต์สันดาปภายในกำลังเผชิญกับการลดลงของอุปสงค์ทั่วโลกเชิงโครงสร้างด้วยเหตุนี้การตอบสนองของไทยต่อการฟื้นตัวของการค้าโลกในภาคการผลิตโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่เคยมีเทคโนโลยีที่มีเทคโนโลยีสูงและพลังงานหมุนเวียน จึงค่อนข้างเชื่องช้าเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ คือพูดง่ายๆเราผลิตสินค้าซึ่งโลกต้องการน้อยลง ไม่ใช่ความผิดรัฐบาล ความผิดเอกชนด้วยซ้ำ เอกชนไทย evolve ไม่ทัน ผมไม่ได้มาบอกให้รัฐบาลปรับโครงสร้างนะฮะ ผมแค่กำลังจะบอกว่ารัฐบาลแจกเงินมันไม่ได้ช่วยอะไรมาก แต่แจกได้ถ้ามีเงิน แต่ถ้าไม่มีเงินไม่ต้องแจก โอเค จบ โครงการกระเป๋าเงินดิจิทัลช่วยแก้ไขจุดอ่อนด้านอุปทานเหล่านี้ได้เพียงเล็กน้อย นอกจากนี้เงินกู้ของรัฐจำนวนมากที่จัดสรรให้กับโครงการนี้จะเพิ่มภาระหนี้และจำกัดความสามารถของรัฐบาลในการรับมือกับผลกระทบทางเศรษฐกิจในอนาคต โครงการนี้คาดว่าจะทำให้การขาดดุลการคลังเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในปีงบประมาณ หกสิบแปด ซึ่งถือว่าเป็นการขาดดุลที่สูงเป็นประวัติการณ์ ยกเว้นในช่วงที่มีการระบาดใหญ่ และก็จะดันหนี้สาธารณะให้อยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ภายในปีงบประมาณ หกสิบเก้า ซึ่งใกล้กับเพดานหนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่รัฐบาลกำหนดและเกณฑ์หนี้ระหว่างประเทศที่ไม่กระทบต่อเสถียรภาพสำหรับประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ การทดสอบภาวะวิกฤตหรือ stress test ชี้ให้เห็นว่าแรงกระแทกช็อคต่อการเติบโตของ จี ดี พี ที่แท้จริงหรือต้นทุนการกู้ยืมอาจผลักดันอัตราส่วนหนี้สินให้เกินเพดานหนี้ การันตีฮะถ้าเราเชื่อว่าการแจกแบบนี้มันช่วยแก้ปัญหาอะไรนะฮะ ไม่นานนะฮะผ่านไปอีกสักสองรัฐบาลนะเพดานหนี้ทะลุแล้วต้องมานั่งขยับเพดานหนี้ใหม่ มันไม่ใช่ว่าแจกไม่ดีประเด็นก็คือว่า มันไม่ได้แก้ไขปัญหาอะไรมาก แล้วเมื่อเวลาผ่านไปพอแจกไปแล้วหนี้มันอยู่ ปัญหาความฝืดเคืองความเหลื่อมล้ำ และปัญหาเชิงโครงสร้างก็ยังอยู่ ผมเลยสรุปไงครับว่าไม่ต้องแจกตอนแรกผมเอานะกับการแจก แต่พอเข้ามาแล้วมันไม่มีงบแล้วคุณใช้เวลาไปหกเดือนปีหนึ่งแล้วมันก็ยังหางบไม่ได้จนในที่สุดคุณทำจนได้ เพราะว่าผิดที่หาเสียงไว้ไม่ได้ ผมรู้สึกอย่างนี้มันมันดันทุรังแบบเยอะไปไง คือมันไม่ต้องแจกก็ได้แต่ถ้าคุณอยากแจกแล้วมันมีงบก็แจก แต่ถ้ามันแจกแล้วไม่ได้แก้ปัญหาเศรษฐกิจอะไรและเสร็จแล้ว มันทิ้งหนี้ไว้เยอะ ถามคือคุ้มไหม คืนเงินภาษีประชาชนโอเค คุณไปเฉือนโครงการซึ่งไม่จำเป็นก่อนดี ทุกกระทรวงมีโครงการซึ่งไม่จำเป็นทุกกระทรวงมีเจ้าหน้าที่ ซึ่งควรที่จะค่อยๆซอยออกคือหน่วยงานรัฐไทยมันใหญ่เกินไป มันใหญ่เกินไปทุกกระทรวง ไม่ต้องพูดถึงองค์กรอิสระบางองค์กรซึ่งไม่ต้องมีนะฮะนะที่มายืนค้ำหัวประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะ การใช้จ่ายภาครัฐจึงควรมุ่งเน้นเชิงยุทธศาสตร์ไปที่การลงทุนที่ส่งเสริมการเติบโตตัวอย่างเช่นการเพิ่มการลงทุนภาครัฐในด้านทุนมนุษย์และโครงสร้างพื้นฐานที่สามารถช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในระยะยาวการวางตำแหน่งทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเพื่อดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศและการชิงส่วนแบ่งตลาดท่ามกลางการค้าโลกที่ปรับเปลี่ยนรูปแบบนี่เป็นคำแนะนำจาก AMRO แม้ว่าโครงการกระเป๋าเงินดิจิทัลอาจจะช่วยกระตุ้นการเติบโตชั่วคราวแต่ก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบอย่างยั่งยืนต่อการเติบโตตามศักยภาพของประเทศไทย หากไม่มีการยกระดับปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนเพื่อเพิ่มผลิตภาพการเติบโต ที่พุ่งสูงขึ้น จะหายไปอย่างรวดเร็วและการเติบโตจะกลับไปสู่แนวโน้มระยะยาวที่เป็นอยู่ ใช่เลยฮะ แจกเงินไม่ได้แก้ปัญหาอะไรมันให้คนมีตังค์ใช้จ่ายชั่วคราวแล้วถึงเวลาก็ผ่านไป ผมเชื่อในการ empower คนด้วยเงินไม่ใช่ไม่เชื่อ แต่คุณต้องมีเงินที่จะให้เขาก่อน ถ้าผมจะให้เงินทุกคนในบ้าน เพื่อให้คนมีเงินจับจ่ายใช้สอยในบ้าน ต่อเติมนู่นต่อเติมนี่ซื้อนู่นซื้อนี่เข้าบ้านโอเค แต่ผมต้องหาที่มาของเงินให้ได้ก่อน ไม่ใช่ผมไปกู้มาหรือไปตั้งงบเผื่อกันเผื่อหนี้ศูนย์ไว้ หรือไปหยิบจาก จับเงินกองทุนซึ่งออมไว้เพื่อ เป้าประสงค์อื่น หยิบจากแบงก์มาอย่างเงี้ย Come on ต่อกันเลยนะครับในเรื่องของการศึกษาพูดถึงเรื่องที่ควรที่จะลงรายละเอียดมากขึ้นในในการทุ่มทุนสร้างจริงๆแล้วงบกระทรวงศึกษาธิการของไทยเนี่ยมันไม่ใช่น้อยนิดนะฮะมันเยอะมากกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเป็นกระทรวงซึ่งได้งบประมาณเยอะมากที่สุดกระทรวงหนึ่ง ปัญหามันไม่ใช่ปริมาณของเงินทองซึ่งเอาไปลง ในเรื่องของการศึกษาปัญหามันคืออะไรล่ะ ประเทศไทยมีการศึกษาซึ่งด้อยคุณภาพหรือเปล่า สำหรับผมประเทศไทยมีการศึกษาในระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาที่ไม่ได้ด้อยคุณภาพ สามารถปรับจูนให้ดีขึ้นได้แต่ว่าคุณให้อิสระครูบาอาจารย์และสถานศึกษาในการปฏิบัติการในรูปแบบซึ่งค้นหาและพัฒนาการ องค์ความรู้ให้กับตนเองและเทคนิคในการสอนที่ขึ้นกับเขามากยิ่งขึ้นการกระจายอำนาจ ให้ครูบาอาจารย์ให้โรงเรียนสามารถทำตัวปฏิบัติตนให้เปรียบเสมือนโรงเรียนเอกชน ไม่ต้องมานั่งเป็นห่วงว่าส่วนกลางจะว่าอย่างไรนั่นคือสิ่งที่จะนำมาสู่การ เรียนการสอนที่ดีขึ้นคุณสังเกตด้วยว่าทำไมโรงเรียนเอกชน หรือโรงเรียนของรัฐที่มีความเป็นอิสระเนี่ยนะฮะ ที่ดังๆเนี่ยหลายแห่งเนี่ยเอกชนดังๆหรือของรัฐกึ่งรัฐที่มีความอิสระเนี่ยดังๆทั้งนั้นเนี่ยนะฮะ top สิบ top ยี่สิบ ในเมืองไทยอ่ะ ทำไมเขาสอนได้อย่างมีคุณภาพเขาสอนได้อย่างมีคุณภาพเพราะว่าผู้บริหารโรงเรียนเนี่ย เขาอิสระ จากหน่วยงานที่ไปกำกับดูแลนู่นนี่นู่นนี่เยอะแยะ เสร็จแล้วเขาบริหารบุคลากรในโรงเรียนได้ เพราะฉะนั้นโมเดลคือมันต้องกระจายอำนาจ โรงเรียนในต่างจังหวัดดีๆก็มีที่เขามีบทบาทในการกำหนดเทคนิคในการสอนเอง เสริมอะไรเข้าไปในตำราก็เสริมได้ในขณะเดียวกันตำราในส่วนกลางเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยที่เป็นปัญหาเนี่ยมันเฉพาะบางวิชา ท่านผู้ชมที่ไม่ชอบระบบการศึกษาไทยอาจจะไม่เข้าใจว่า สิ่งที่อยู่ในตำราการศึกษาไทย หลายเรื่องเนี่ยนะฮะมันมีความเป็นสากลมาก ที่ต้องปรับจูนจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันมีด้านประวัติศาสตร์ การเมือง ร่วมสมัยหลักๆเรื่องอื่นที่เราสอนนี่คือเป็นสิ่งที่สอนในระดับสากลนะฮะ เข้มข้นในระดับที่มากกว่าในแบบที่กำลังดี งั้นการศึกษาไทยในส่วนของตำราส่วนกลางเนี่ยไม่ใช่ประเด็น นอกเหนือไปจากวิชาประวัติศาสตร์และสังคมศาสตร์ซึ่งซึ่งจะต้องเติมความรอบด้านแต่นั่นเป็นโจทย์อีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นโจทย์ซึ่งต้องมีอำนาจทางการเมือง แต่ว่าผมกำลังจะบอกว่า คุณต้องให้อิสรภาพคุณต้องให้ decentralization มันถึงจะบริหารกันแบบเอกชนถ้าโรงเรียนเอกชนหลายแห่งก็ turn around ให้ให้เป็นโรงเรียนซึ่งเด็กนักเรียนอยากจะไปเรียนกันนะ เพราะว่าครูบาอาจารย์เขามีอิสระในการค้นหาเทคนิคจากการบริหารที่มีความเป็นเจ้าของของผู้บริหาร ผมพูดชื่อโรงเรียนเลยก็ได้แต่ผมไม่พูดผมเกรงใจผมรู้จักโรงเรียนหลายแห่ง คราวนี้ เราต้องมานั่ง copy ฟินแลนด์ไหมไม่ต้อง แต่ว่าเราสร้างสรรค์ทั้งหมดนี้ได้เองด้วยการ decentralize อำนาจ decentralize อำนาจการ decentralize อำนาจไม่ใช่บอกว่าต้องมีแต่ โรงเรียนอินเตอร์ หรือต้องมีแต่โรงเรียนซึ่งสอนเป็น อี พี ไม่ใช่ คำตอบสำหรับพลเมืองชาวไทยเนี่ย ไม่ใช่มีโรงเรียนอินเตอร์เยอะๆแล้วพอรวยแล้วจะได้ให้ลูกหลานเรียนอินเตอร์ได้ แล้วแค่นั้นจบ ไม่ใช่ คำตอบของเมืองไทยคือคุณ decentralize อำนาจ ให้โรงเรียนของรัฐและ และกึ่งกึ่งรัฐเนี่ยมีความรู้สึกมีเป็น ownership บริหารเหมือนกับที่เอกชนคุณภาพเขาบริหาร ครูเนี่ย ไม่ต้องมานั่งเสียเวลากับการทำงานเอกสารและงานพิธีการโฟกัสกับการเรียนการสอนได้การสอนแบบไทยไม่ใช่มานั่งบอกว่าเฮ้ยลดการบ้านไม่ต้องมีการบ้านนู่นเหมือนฟินแลนด์ไม่ใช่ คุณ decentralize ไป ส่วนการบ้านมันจะเยอะมันจะน้อยมันแล้วแต่วิชา มันแล้วแต่ระดับ การบ้านเยอะน้อยเอาจริงๆมันแล้วแต่ ช่วงบทเรียน และวิธีการสอน มันไม่ใช่ว่าการบ้านเยอะไม่ดีหรือการบ้านน้อยไม่ดีหรือการบ้านเยอะมากเกินไปเด็กเลยไม่ ไม่ใช่ คุณไปเรียนโรงเรียนชั้นนำของโลกไม่ว่าจะเป็นที่อเมริกาหรือที่อังกฤษการบ้านก็เยอะ ใครบอกไม่เยอะ มันไม่ได้มีการบ้านน้อยเหมือนแบบฟินแลนด์หรือสวีเดนกันทุกประเทศไม่ใช่คุณไปเรียนสิงคโปร์ดิโรงเรียนดีจะตายการบ้านเพียบเลยการบ้านสิงคโปร์เยอะกว่าไทยเด็กสิงคโปร์เก่งจะตาย คือยุคนี้สมัยนี้เนี่ยเรา create ผู้ปกครองซึ่ง มองว่าโรงเรียนที่ดีคือโรงเรียนที่ไม่มีการบ้านแล้วก็มีแต่ภาษาอังกฤษ ซึ่งมันเป็นมุมซึ่งฉาบฉวย โรงเรียนอินเตอร์เองมีปัญหาเยอะมาก แต่ความที่ผู้ปกครองส่วนใหญ่รู้สึกว่าจ่ายเยอะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่มีปัญหา โรงเรียนไทยเนี่ยที่สอนภาษาอังกฤษน้อยไปมีเยอะต้องเสริม ต้องเสริมทั้งเวลา ต้องปรับทั้งวิธีการสอนซึ่งทำได้ ทำได้มันมีโรงเรียนซึ่งปรับแล้วสำเร็จ จะให้ผมพูดชื่อและแนะนำวิธีการปรับก็ได้ โรงเรียนไทยของรัฐซึ่งจะปรับ ซึ่งจะปรับให้ภาษาอังกฤษแน่นขึ้น ปรับวิธีการสอนและเพิ่มเวลาในการเรียนภาษาอังกฤษมีวิธีการปรับไม่ยากมีต้นแบบของโรงเรียนเอกชนหลายแห่งที่ทำสำเร็จแค่ copy copy ลงทุนเพิ่มทำได้ โรงเรียนอินเตอร์ ที่ลูก elite เรียนกัน เด็กออกมาเยอะแยะ fail เพราะว่าอ่านและเขียนภาษาไทยไม่ได้ ดูรายการนี้ไม่รู้เรื่อง พูดไม่ได้อ่านไม่ออกสื่อสารกับพลเมืองชาวไทยไม่ได้ในที่สุดสมองไหลไปทำงานเมืองนอกหมดพอโต หรือไม่ก็ทำงานเฉพาะได้ในบริษัท multinational corporation เอกชน โรงเรียนอินเตอร์ก็มีปัญหา เยอะแยะมากมายที่ล้มเหลวปล่อยปละละเลยในการไม่สอนภาษาไทย ให้เด็กไทยสามารถเติบโตขึ้นมาแล้วก็ใช้ภาษาไทยได้เก่งได้ดี โรงเรียนอินเตอร์ก็ต้องปรับ เพิ่มภาษาไทย ให้ความสำคัญ ให้เด็กซึ่งจบโรงเรียนอินเตอร์มาสามารถพูดอ่านเขียน สนทนา บริหารประเทศได้คุยกับปู่ย่าตายายรู้เรื่อง นะผมท้าเลย ลูกคนมีตังค์อ่ะที่เรียนอินเตอร์เนี่ย มีใครคุยกับปู่ย่าตายาย หรือเขียนจดหมายเป็นภาษา ของบุพการีได้บ้าง ถ้าทำไม่ได้ผมไล่ให้ไปทำ เพราะฉะนั้นโรงเรียนไทย fail เยอะโรงเรียนอินเตอร์ก็ fail เยอะ ต้องแก้ไขหมด ให้ผมเป็นผู้นำประเทศนี้เถอะผมรื้อหมด แผ่นดินลุกเป็นไฟ ทิ้งท้ายรายการนะครับ The Opener The Opener เขียนถึงฟินแลนด์เมื่อร้อยปีก่อนฟินแลนด์เป็นประเทศยากจนที่เพิ่งเป็นเอกราชใหม่ๆคนเรียนหนังสือในยุคนั้นจินตนาการไม่ออกว่าอีกหนึ่งร้อยปีการศึกษาของประเทศฟินแลนด์จะเป็นระดับท็อปของโลกในยุคนั้นการศึกษาภาคบังคับจะมีเพียงสี่ปีเท่านั้น และรัฐจะสนับสนุนค่าเล่าเรียนถึงป สี่เท่านั้นในฟินแลนด์หนึ่งร้อยปีที่แล้วนะฮะ จะมีเรียน preschool ก็คืออนุบาลนั่นแหละแล้วก็จะบังคับเรียนอีกสี่ชั้นปีถ้าอยากเรียนต่อหลังจากนั้นต้องจ่ายค่าเล่าเรียนเอง และปกติครอบครัวยากจนก็จะให้ลูกจบแค่ป สี่ออกหางานทำพูดง่ายๆก็คือแทบจะไม่ต่างอะไรจากประเทศไทยในยุคเดียวกันเผลอๆฟินแลนด์ตอนเริ่มระบบการศึกษาที่เป็นภาคบังคับเนี่ยอาจจะแย่กว่าไทยด้วยซ้ำ The Opener เขียนเพราะยุคแรกการศึกษาภาคบังคับของไทยนั้นผู้เรียนต้องเรียนยาวถึงเจ็ดปีด้วยซ้ำหลายคนคงเคยได้ยินว่ามีถึงชั้นป เจ็ด นั่นแหละครับการศึกษาภาคบังคับยุคแรกของไทยก็คือเรียนตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป เจ็ด คนไทยได้เรียนฟรียาวกว่าฟินแลนด์ยุคเดียวกันซะอีกฟินแลนด์ให้ถึงป สี่ ช่วงแรกนะฮะประมาณหนึ่งร้อยปีที่แล้วนะฮะคราวนี้ช่วง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เนี่ยช่วงทศวรรษนั้นฟินแลนด์ปฏิรูปการศึกษาและเพิ่มการศึกษาภาคบังคับอีกสองปีพูดง่ายๆก็คือว่าเพิ่มจากบังคับเรียนตั้งแต่ป สี่ เนี่ยมาเป็นถึงป หก เลย ช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ฟินแลนด์ทำการปฏิรูปการศึกษาครั้งใหญ่ รอบนี้นอกจากบังคับเรียนป หนึ่ง ถึงป หก แล้วยังบังคับให้เรียนม หนึ่ง ถึงม สาม ด้วยซึ่งเป็นระบบการศึกษาภาคบังคับที่ยืนยาวมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือเรียนถึงป สาม จริงๆแล้วคล้ายๆกับไทยที่ไม่เหมือนคือแนวทางการสอน นะฮะแล้วก็ภาษาแล้วก็รายละเอียดในในในเทคนิคในห้องเรียนอะไรเงี้ยฟินแลนด์ไม่ได้มีระบบการศึกษาภาคบังคับที่ยาวนานแต่ระบบการศึกษาฟินแลนด์เข้มข้นแน่นอนหลายคนคงเคยได้ยินว่าเด็กฟินแลนด์เรียนหนังสือแบบไม่ต้องมีเกรด ตั้งแต่ประถมยันมัธยมแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเด็กฟินแลนด์จะไม่ได้เรียนอะไรจริงจังเพราะระบบการศึกษาฟินแลนด์ทุกวันนี้ทำให้เด็กที่จบป หก พูดได้สามภาษาสบายๆ Finnish Sweden Swedish นะฮะอาจจะเป็นอังกฤษด้วยเยอรมันอีกหนึ่งภาษาด้วยโดยบางคนก็อาจจะได้ทั้งอังกฤษและเยอรมันหรือพูดง่ายๆก็คือเด็กฟินแลนด์จะเรียนจบมา ก็มีคุณภาพแล้วดังนั้นเวลาไปต่อตอนมัธยมมันก็เลยไปได้ไกลมาก วิธีคิดของครูฟินแลนด์อาจจะต่างจากหลายประเทศครูฟินแลนด์จะไม่พยายามเสริมเด็กที่เก่งให้เก่งขึ้นไปเรื่อยๆแต่จะไปเน้นหาวิธีที่ดีที่สุดในการสอนเด็กที่ไม่เก่งและวิธีคิดแบบนี้ช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในระยะยาวได้มากเพราะแม้แต่พวกลูกหลานผู้อพยพก็จะได้ความช่วยเหลือพิเศษจากครูของฟินแลนด์ไปด้วยโมเดลฟินแลนด์ก็น่าสนใจแต่ผมกำลังจะบอกว่า ของแต่ละประเทศมันมีสูตรของตนเอง คุณไม่สามารถไปก๊อปแล้วก็มาโปะได้แต่ว่าคุณสามารถ ปรับในสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ย ยกเลิกสิ่งที่มันไม่ work เพิ่มเติมสิ่งที่มัน work เข้าไปได้ อะไรซึ่งมันเป็นต้นแบบที่มันเป็นโมเดลซึ่งมีอยู่แล้ว ภาครัฐก็ต้องหัดก๊อปปี้เอกชนซึ่งทำสำเร็จซึ่งทำได้ มันมีการสาธิตทดลอง นะฮะในโรงเรียนหลายแห่งมาแล้วที่มันมี innovation ใหม่ๆแล้วมันไม่ใช่ innovation ประเภท ประเภทขายกิจการแล้วเสร็จแล้วเป็น เป็นแฟรนไชส์ของอินเตอร์ต่างประเทศมาทำหมดเลย ไอ้อย่างนั้นมันง่ายไป อย่างนั้นมันออกแบบในการสร้างคนให้เป็นพลเมืองของประเทศอื่น นั่นคือ inter model เราทำ hybrid model ได้ผมเสียดายจริงๆฮะผมเสียดายที่ผมไม่ได้บริหารประเทศนี้ ถ้าผมบริหารประเทศนี้นะ ผมมา hybrid model นี่แหละ ทำในโรงเรียนของรัฐเนี่ยนะฮะให้เยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้ และยุบหน่วยงานราชการซึ่งไม่จำเป็นทิ้งซะแล้วเงินมาโปะตรงนี้ พูดแล้วของขึ้นเว้ย